สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าอะไรในตัวเราที่ทำให้ศัตรูไม่กล้าเข้าใกล้นะคะหรือว่าไม่กล้าล้ำเส้น การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะไอเปิดให้ทั้งไพ่ Oracle ไพ่ทาโร่แล้วก็หิน Runes นะคะ หิน Runes นั้นจับขึ้นมาได้ก็จะเป็นเยลากับเคนนาดไพ่ Oracle จะเป็น Smoke Commitment Holy Grail แล้วก็เป็น the the Water Fairy นะคะ หรือเทพธิดา เทพธิดาน้ำเหมือนควีนถ้วยอะจะลักษณะแบบนั้น แต่ถ้วยขึ้นมาเยอะนะกับไพ่ทาโร่ของเรานะคะ มีสี่ถ้วย The World The High Priestess ชอบมากเลยสองใบนี้ <laughs> สองถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วยนะ มีความตรงกันอยู่นะ พลังงานของคุณในช่วงนี้นะ ไอมองเห็นนะ โทนจะเป็นจะมาเป็นโทนแบบม่วงแกมน้ำเงินแกมเขียว มีเหลื่อมแดงนิดหน่อยแล้วก็มีเหลืองสว่างสำหรับตัวผู้อ่านนั้นนะมองเห็นเหตุผลความจริง ความคิดเชิงตรรกะ การสื่อสารที่ชัดเจน ความคิดเชิงตรรกะ กล้า กล้าพูดกล้าทำ มีความซื่อสัตย์ รับผิดชอบต่อคำพูดต่อการกระทำ พอ The World กับ The High Priestess ออกมานะ ไอมีความรู้สึกว่าเขาหากศัตรูของคุณเป็นคนที่ยังอยู่ในโลก สามดี อยู่ สามมิติอยู่เนี่ย เขาคงไม่รู้หรอกว่าปัญญาญาณของคุณเฉียบคมแค่ไหน แต่เขาคงรู้ว่าทำไมคนนี้เซนแรงจัง เหมือนรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เหมือนรู้ล่อๆลูกชนของเขาอ่า เหมือนจับประเด็นได้ เหมือนจับไตเขาได้ แต่ถ้าเป็นศัตรูคู่อรินะ ที่เขาอาจจะกระทบขึ้นมาหน่อยจาก สามดี อาจจะมีความอิจฉาบ้าง ริษยาบ้าง เล็กน้อยๆ ซึ่งมันเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ เขาอาจจะยังรับมือกับสิ่งนั้นในตัวของเขายังไม่ได้ยังขจัดออกได้ไม่ดี แต่เขาก็รับรู้ได้ว่าคุณเป็นคนที่มีปัญญาญาณอยู่กับความจริง ถ้าจะ ถ้าจะคิดจะล้ำเส้นเนี่ยยาก เพราะว่าการสื่อสารของคุณมันจะออกมาในแนวแบบชัดเจนละเอียดและลึกซึ้งอะ พูดไปก็ก็เจ็บ เหมือนไปคำพูดไปกระแทกการกระทำความคิดหรือว่าจิตใจของเขา อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเอ้ยเขาไม่เอาดีกว่า ไม่ไม่ได้อยากเข้าใกล้ในช่วงนี้สโมกเนี่ยนะ มันทำให้ไอมีความรู้สึกเหมือนเขากำลังอยู่ในพลังงานที่สับสนวุ่นวายอยู่ไหม มันก็จะมีอะไรบางอย่างนะที่มากั้นระหว่างคุณกับเขาอยู่ เหมือนอยู่ในช่วงรับกรรมก็ได้นะ ตัวเขาก็เลยไม่มีเวลาแวะวนมาหาคุณนะ ก็อยากจะล้ำเส้นอยู่ ก็อยากจะอยากจะหาเรื่องอยู่นะ แต่ไม่มีเวลาช่วงเนี้ยอ่ามันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณคุณคลื่นของคุณอะมันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง คือไม่ได้คิดถึงเขา ไม่ได้นึกถึงเขา เวลาคนเราคนเราจะคิดถึงกันได้ คือคลื่นมันตรงกันนะทำไม เอ๊ะทำไมเราเอาคนนี้ออกจากหัวไม่ได้ เขาส่งคลื่นมาทำให้เราคิดถึงเขา แต่ว่าเราจะปรุงต่อไหม เราจะคิดถึงต่อไหม คุณไม่คิดถึง คุณเอาเวลาไปอยู่ที่แห่งใดสักแห่งหนึ่ง ซึ่งไอรู้ว่าอยู่ที่นี่แน่ๆ อยู่ข้างในตัวคุณแน่ๆ ถ้าไม่อยู่กับงานอดิเรกหรืองานหนัก หรือว่าโฟกัสกับการแบกรับภาระหน้าที่เอาจิตไปจดจ่อกับสิ่งอื่น ก็แสดงว่าคุณอยู่ในวิหารธรรมคุณอยู่ข้างในอ่ะ อยู่กับผู้รู้อยู่กับพุทธพุทโธอยู่ข้างในของคุณอ่ะ เขาก็เลยควานหาคุณไม่เจอนะคะอืมแต่ถ้าเกิดคุณรู้ว่าเขากำลังวุ่นวายอยู่ในช่วงนี้กำลังเดือดร้อนกำลังวุ่นวายนะคะคุณก็อาจจะรู้ได้แล้วว่าอ๋อคงอยู่ในช่วงรับกรรมอ่ะ เจตนาของคุณก็คือก็ผ่านไปให้ได้แล้วกัน ก็อย่ามา อย่ามายุ่งวุ่นวายกันอีกเลยเออมันเป็นพลังงานที่มีเจตนาที่ถึงจะเป็นศัตรูกันก็อยู่ในเจตนาที่ดีอยู่แต่ไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือนะ เพราะเห็นสี่ถ้วยออกมา ต่างคนต่างอยู่ เขาก็เลยถ้าคุณรับถ้วยแสดงว่าเปิดประตูให้เขาแล้วนะล้ำเส้นได้ แต่คุณไม่ เหมือนคุณ เหมือนคุณก็กำลังติดในพันธะอะไรสักอย่างหนึ่งนะโฟกัสกับสิ่งที่รายล้อมคุณอยู่ มันเป็นพลังงานของหมาป่า คุณกำลังฝึกอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับปัญญาญาณอยู่ไหม <coughs> มีสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิก็ได้เหมือนกำลังโฟกัสเรียนกับได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เข้าคอร์ส <coughs> มีการฝึกปฏิบัติ บางคนเนี่ยกำลังได้งานใหม่ เรียนรู้งานใหม่อยู่ จิตมันก็เลยไปจดจ่อไปโฟกัสกับสิ่งใหม่ๆ บางคนกำลังศึกษาในด้านของพลังงานจิตวิญญาณนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามธรรมชาติ ยิ่งเรียนรู้ไปก็ยิ่งทำให้รู้ว่าอ๋อมันไม่จริงมันไม่มีอะไร จีรังยั่งยืนนี่โลกภายนอกก็เลยอยากอยู่กับกับความจริงเท่านั้นอย่างเงี้ยมันก็เลยไปคนละทิศคนละทางเลย จิตของคุณอยู่กับความจริงอยู่กับสิ่งที่มันสละหลุดแต่ของเขานี่คือควานหาคุณอยู่นั่นแหละนะยังไงก็ไม่เจอนะคะบางทีอยู่ในความวุ่นวายแล้วก็แล้ว แต่ก็ยังมีความเดือดพลุ่งพล่านมีหลายอารมณ์มากมายหลากหลายในตัวของคนคนเดียวเนี่ยมันก็เลยดูรู้สึกแบบ ไม่ถึงอะยังไงก็เข้าไม่ถึงสักทีเข้าไม่ถึงคุณ คุณกำลังยอมรับกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ที่เป็นความจริงอย่างจริงจังนะคะ ฝึกกับสิ่งนี้ มาในระยะเวลา ค่อนข้างนานพอสมควรนานในแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะสองเดือนสามเดือนหกเดือนสองปีสามปีอะนะ แล้วแต่เลยแต่ว่าคุณเชื่อ ในสิ่งที่คุณ ฝึกอยู่ในสิ่งที่คุณทำอยู่ มันเป็นพลังงานบางอย่างที่ข้างในคุณคุณ ได้เข้าพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างที่อยู่ใน ข้างในแต่ไม่ใช่แบบคุณแบบเหมือนมองว่าตัวเองศักดิ์สิทธิ์นะไม่ใช่แบบนั้นคุณไม่ได้มองว่าตัวเองศักดิ์สิทธิ์แต่คุณมองว่าสิ่งที่คุณศรัทธาสิ่งที่คุณเชื่อความจริงจริงสิ่งเนี้ย คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณเคารพ ยกให้เป็นเครื่องสักการะเลย เลยให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนี้โดยไม่เอาจิตตัวเองเนี่ย ใครจะส่งอะไรมาก็ตามใครจะคิดถึงคุณแค่ไหนก็ตามคุณไม่ได้มีความคิดถึงส่งต่อยกเว้นสิ่งนี้สิ่งเดียวเนี่ยแหละเขาจึงควานหาคุณไม่ได้อยากจะล้ำเส้นไม่ได้เพราะมันคอนเน็กไม่ได้ มันติดต่อไม่ได้มันเชื่อมไม่ถึงนะแต่คุณจะเชื่อมถึงกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่ที่คุณมองว่านี่แหละคือเครื่องสักการะบูชาของคุณอย่างเงี้ย <coughs> คุณดูเหมือนเอ่อได้ชำระชะล้างไปแล้วจากศัตรูคู่อริคนเนี้ย คุณผลัดไปเปลี่ยนอีกคนหนึ่งแล้วสังเกตดูผิวพรรณของคุณเปล่งปลั่งขึ้นไหมสดใสขึ้นไหมแววตาของคุณ ดู คุณดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเอาแค่คน คนที่อยู่รอบตัวคุณอะอาจจะมองคุณ เป็นอีกคนนึงก็ได้เหมือนลบคนเดิมไปแล้วตัวของคุณเองก็ยังมองคุณว่าเฮ้ยเราทำได้เฮ้ยนี่มันจริงนี่มันเราจริงใช่ไหม ที่เรามองหาตัวเองมานานมันจะค่อยๆจริงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะคุณอิ่ม ความอิ่มความสุขของคุณแบบไม่จำเป็นต้องโพสต์ไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็นนี่เหรอคือความสุขที่แท้จริงความสุขที่แท้จริงคือไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้อ่ะมันจะสุข กับตัวเราเองอ่ะไม่จำเป็นต้องไปให้คนอื่นต้องมาร่วมสนุกสนานด้วยร่วมยิ้มร่วมแสดงความยินดีด้วยความสุขจริงๆคือ มันไม่จำเป็นต้องไป ไปแสดงให้ใครเห็นน่ะ อืม มันจริงของมันอย่างนั้นน่ะ มันสุขอย่างนั้นน่ะ นั่นแหละ คุณแบบเหมือนเพียงพอกับอะไรที่อยู่ข้างในของคุณน่ะ สิ่งนี้แหละ เวลาที่คุณอิ่มแบบนั้นน่ะ มันทำให้เห็นสี่ถ้วย คุณพอใจ คุณพอใจในตัวเอง คุณ คุณไม่เอานี่อาจจะเป็นเขาอุตส่าห์อุตส่าห์ยื่น ยื่นรอยยิ้มมา เปิดประตูให้หน่อย เอาขนมมาฝาก ส่งรอยยิ้มมาให้ ฉันอยากช่วยเธอนะ คุณเบื่อหน่าย คุณเบื่อหน่ายกับกลับไปก็จะไปเจอวัฏจักรเดิมๆ ไซเคิลเดิมๆ วงเวียนเดิมเกิดดราม่า toxic อะไรอย่างเงี้ย ทะเลาะกันวุ่นวายอีกไม่เอา ขอปฏิเสธงานนี้นะคะ ขอมองข้ามนะ มีเยอะแล้ว เรามีโอกาสใหม่ๆ อยู่ข้างหน้ารออยู่ คุณครองสามถ้วยนั้นไว้ คุณจำทาโร่ไพ่ทาโร่สามถ้วยได้ไหม มีแค่นั้นกัลยาณมิตรสามถ้วยนะคะ คนที่อยู่รอบข้างคุณนะคะ อาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตาม แต่พอแล้วเพียงพอแล้วไม่เอานะ ขอบอกลา <laughs> เพราะว่าเนี่ยได้พิเศษกับ The World อะเป็นพลังงานที่คุณรู้เป้าหมายตัวเองแล้ว คุณสิ้นสุดกับวงจรเดิมๆแล้วอ่ะมันจบไปแล้ว คุณตัดขาดคุณจบจริงกับศัตรูคู่อรินี้นะคุณอยู่กับปัญญาญาณ คุณอยู่กับความรู้ ความลับภายใน อยู่กับเสียงภายในนะคะความสงบนิ่งภายในนะฟังสัญญาณ เอ๊ะจะมีอะไรเตือนเราอีกไหมนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะหยิบพลังงานนั้นออกมาใช้เรื่อยเปื่อยนะ คุณเลี่ยง คุณเลี่ยง แม้ว่าคุณรู้ว่าคุณมีสัญชาตญาณแรงมาก แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาหยิบฉวยมาใช้ประโยชน์เพื่อทำร้ายทำลายผู้อื่น ไม่ใช่แบบนั้น เขากลัวนะ เขากลัวสัญชาตญาณคุณ เขากลัวเซนส์ของคุณ เขากลัวความตรงไปตรงมาความจริงของคุณ คุณกล้าจริง คุณเอาจริง แล้วคุณมีสัญชาตญาณที่เฉียบคมจริง แต่ไม่รู้ว่าคุณจะใช้ตอนไหน เขากลัวสิ่งนี้ด้วยนะ ที่เขาไม่กล้าล้ำเส้นคุณอะแล้วคุณก็ดูเหมือนว่าคุณมีกัลยาณมิตรที่ดีรายล้อมคุณ คุณมี connection ที่ดี มีผู้ใหญ่นะคะที่คอยผลักดันช่วยเหลือคุณอยู่รายล้อมคุณ คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนที่มีจิตที่มีเมตตาที่มาเจตนาโดยพื้นฐานที่เจตนา ที่เป็นความจริง ซึ่งดูได้จากผลลัพธ์อะในชีวิตคุณก็ได้อย่างเงี้ย สิ่งที่คุณได้รับอะมันมันมาจากการกระทำมันไม่ใช่การแสดง กรรมให้ผลตามการกระทำไม่ได้ให้ผลตามการแสดงอย่างเงี้ยเขาเข้าไม่ถึง ไอรู้สึกว่าเขาเข้าไม่ถึงคุณ เขากลัวปัญญากลัวสติปัญญาของคุณ เพราะว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงคุณเลยอ่ะ คุณเหมือนคุณมองทะลุ ถ้าเป็นหมอกควันนะ คุณก็คือคุณมองทะลุแล้วว่า คุณเห็นเส้นทางนั้นชัดเจนแล้วแม้จะเป็นหมอกควัน แต่เขายังอยู่หาวงเวียนยังเดินอยู่ในเขาวงกตอยู่เลย หาทางออกไม่เจอเขากลัวสติปัญญาของคุณมาก คุณมาถึงจุดที่แบบพลังงานที่เต็มเปี่ยมที่ไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว เขายังเขาอาจจะยังต้องการ ขอบริจาคการเติมเต็มความรักอยู่ก็ได้ แต่คุณมีแต่บริจาคความรักมีแต่ให้กับคนรอบข้างยกอาจจะไม่ได้ยุ่งอะไรเกี่ยวกับเขานะคะ แล้วความที่ตัวคุณเองชอบเป็นอิสระ แต่สำหรับตัวของเขาแล้วน่าจะชอบความยังอยากครอบครองอยากผูกพันอยู่ อยากที่จะเข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่มีหุ้นส่วนเยอะ มี connection เยอะ ถ้าทำร้านเครื่องดื่ม มีลูกค้าเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย เขาก็อยากที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งในหุ้นส่วน อาจจะทะเลาะกันไปอะไรกันไป ขัดแย้งกัน กลั่นแกล้งกัน อยากจะเข้ามาอีก แต่คุณเหมือนกับว่าพอแล้วไม่เอาแล้ว แค่นี้ก็ดูแลแทบจะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย การที่คุณเป็นคนที่มีความละเอียดลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ แล้วก็เหมือนกับมีสัญชาตญาณที่เฉียบคมอ่ะ มันมันมีความลึกลับความนิ่งความอย่างอย่างรู้เหมือนเป็นคนที่มี มีการแบบคาดเดาหรือว่ารู้แผนการอะไรของเขาล่วงหน้าได้ มันทำให้คือศัตรูไม่รู้ว่าจะโจมตีคุณทางไหน <laughs> โจมตีไปก็ไร้ประโยชน์เสียเวลา เข้าไม่ถึงอะ อะไรก็รู้ทันหมดอย่างเงี้ย แต่ถ้าดูผิวเผินนะก็ดูเหมือนคุณเป็นคนธรรมดานะ ไม่อะไรอะน่ารักดูไม่มีพิษมีภัยกับใครแต่รู้ทุกอย่างเลยทำไมอะหน้าตาแบบไม่มีพิษมีภัยซื่อๆบริสุทธิ์แต่ทำไมเวลาที่แบบต้องออกโรงหรือว่า มีมีอะไรที่เขาช่วงที่สถานการณ์ที่มันลำบาก คุณอาจจะดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะ เป็นผู้ที่ทรงปัญญาญาณเอ่อดูเข้มขลังขึ้นมา ดูเอาเอาจริงเอาจังดูน่าเกรงขามดูมีอำนาจบารมีขึ้นมา ก็ดูน่ากลัวในสายตาเขาอยู่ อืมคุณเป็นคนที่มีพลังภายในที่แข็งแกร่ง ชักจูงยาก จะมาชักจูงคุณโน้มน้าวคุณเนี่ยยากนะเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายหรอก เพราะว่ามีเกราะพลังอะไรบางอย่างที่เหมือนดูแลคุ้มครองคุณอยู่ปกป้องคุณอยู่ กว่าจะเข้าถึงคุณเนี่ยมันต้องผ่านอะไรหลายชั้นน่ะ มันจะเป็นแบบนั้นเอง ถ้าคุณเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนจะมีกำแพงหลายๆชั้นหลายๆชั้น เขาจะเข้ามาก็ต้องผ่านด่านนะ เหมือนด่านหลายๆชั้นกว่าจะเข้าถึงตัวคุณน่ะ ด่านควันเอ่ยด่านลมฝน ด่านยานพาหนะรถติดด่านที่แบบเอ้ยจะเข้ามาหาคุณแต่ก็มีคนแทรกขอคุยกับคุณก่อนนู่นนี่นั่นเข้าไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเกิดเขาจะมาในลักษณะแบบจะให้คุณตายน้ำตื้นอะหวังหวังอย่าหวังเลย <laughs> ดูดูไร้สติปัญญานะคะเขาจะดูเป็นคนที่แบบไร้สติปัญญาต่อหน้าคุณมากเขาไม่ทำแน่ๆถ้าทำอะไรออกมานะดูแบบเป็น เป็นลูกไก่ในกำมือนะ เขาไม่กล้าเข้าใกล้หรอกเขาเห็นว่าคุณคนที่มีจิตวิญญาณที่ สมบูรณ์นะ The World มีปัญญาญาณที่เฉียบขาด ดูแบบ อยู่กับสิ่งที่สงบภายใน นะมีโลกเป็นของตัวเอง เต็มไปด้วยความสำเร็จ คุณอยู่กับความสำเร็จความรักอะไรที่รายล้อมอยู่กับตัวคุณนะเขาก็เป็นเหมือนกับ ธาตุอากาศอะไรบางอย่างนั่นแหละเขาไม่ไม่ได้อยากล้ำเส้นหรอกมาเป็นตัวโจ๊กมาเป็นตัวตลกในสายตาคุณและผู้คนทั่วไปอ่ะมันยิ่งทำให้เขา จากที่แบบ อำพรางตัวเองแล้วเสแสร้งแกล้งทำว่าแบบอาจจะ เหนือกว่าหรือว่า มีรอยยิ้มที่อยู่ในชัยชนะแต่ว่า ภายใต้หน้ากากนั้น ถ้าถูกกระชากหน้ากากออกมาแล้วคุณเป็นคนจริงทำจริงถ้าคุณกระชากหน้าจากหน้ากากเขาออกมาเมื่อไหร่ เขาอยู่ไม่ได้แน่เขาจึงไม่กล้าล้ำเส้นคุณ นะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าฮึขอบคุณทุกการ อะไรอะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้ไอมาไอขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย สำหรับคลิปนี้ไอขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ ไอไม่เคยพูดแบบนี้นะขอบคุณทุกการเปลี่ยนแปลง ก็ขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ นะคะขอให้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะชนะหมู่มารทั้งปวงนะ สวัสดีค่ะ